สวัสดีครับผม อยู่กับวิทย์ channel มาเบิ่งบรรยากาศ
โอ้
กินปลาสะครับ
เป็นมีของไว้ผู้ติดตามมาทำไมเนี่ย
นี่ครับบรรยากาศบ้านทุ่ง มาแม่ มาแม่
อันนี้ถือว่าทิดโฮส channel อันนี้นะ
ทิดโฮสบ่นี่นะ
ทิดโฮส channel
มากินได้แม่ สอทอนะ เล่านะ
นี่ ว้าว เขาอยู่ที่นะ
เฮ้ย คือเลยนี่นั่น จอเลยดิ
แหงโป้ง ฮะ ในนี่มันมีสู้แหงนี่ก็
ร้อยมีแท้อยู่
เอา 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 ไป
ไปแล้วแล้วมึงเลยว่ะ
โอ้
คลิปดังเลย
ขึ้นไปฝึกกัน ตึกอยู่ข้างหน้าซะก่อน
ทิดโฮส channel บ่ ที่เราไปติดตามนี่
ตึกแค่นี้
อะไรโชดความคือ คืออยู่อะไรโชดอย่างเดียว โอ้ยเด้อ
เอาไหลไหล
เขาเจ้านี่มันบอน
โอ้ย จะงาม
เออ ได้หลายแต้มแล้วครับผมมื้อนี้ เนี่ย โอ้โอ้
เป็นเลิกการหว่านนะ นี่ต้องมีประสิทธิภาพ
คณะปลาซิวถือแล้วนะ
โอ้ย
นี่เดี๋ยวยูทูบเบอร์ต้องซื้อกันนั้นนะ
ถืออยู่ มันคือดูสู้ค่อยหลาย
คณะไพ่เห็นแล้วข้างหลังนะ ไพ่ตดบ่ฮะนั่น
ว่ามึงดูรอบข้างก่อนนี่นะ
โอ้ย มันก็จะโกงนะพวกเนี้ย
โอ้
เห็นไข่มะพร้าวแล้วนะ ไข่ปลา
ไข่ปลา ไข่ปลามะพร้าวพี่คณะ
ว่านี่
ติดตีน โอ้ ค่อยใหญ่ไอ้ตัวงานนี่มันอยู่ห้อยตีนอยู่ค่อยๆ เอามือลูบเบิ้ง
เดี๋ยวแหว่าทิ่มกระเป๋า
ที่ได้แบบมีกำแห้งๆ สิโน่ แห้งดีนะ เอ๊ะ ไปคือโกไก่บ่
คำด่าง โดดลงคูบโลดนะ
น่ะ ผู้ขึ้นนี่นะ
สู้ก็เผื่อปลาอยู่ได้ ผมมันเหรอ
แม่นอยู่บ่
คือฮู้จักว่ามีได้ พอได้คนอยู่ได้ นี่ฟังนี่
ปลาดุกตัวใหญ่เพิ่มได้สี
เห็นบ่
อ๋อ บรรยากาศหนองนาหนองสระ กินปลานา
โอ้ยเพิ่ม
ปลาค่อใหญ่มาฮอดแล้ว
เอากำมาละ คนมาว่าค่อยคือ
ไม่ต้องชวนครับ เห็นแล้วมาเลย
ซ่อมให้แล้วก็โทรบอกหน่อยเด้อ
นี่ปานผู้กองแนะนำเอง
อ๋อ ปลาค่อใหญ่มาอีกแล้วป่าเนี่ย
นะ โอ้ย เอาไปเตะ โอ้ย
ละเจ้าสา
มีแม่นอนจะโอ้ย
สองแต้ม สองแต้ม ปลาคอใหญ่มาฮอดแล้ว
มาทอปีเตอร์
อ๋อนี่
ใหญ่ดอกซ้ำค่อย กูใหญ่กว่าโบย
สองแต้มแล้วครับตัวใหญ่
จะอ่อนนะซิมันบอก
เอาดื้อเกิดถ่ายให้นี่ เอาเขาเตะดิ มีเตะเอาไปซ้อมตัวข้างหน้าก่อน
ย่าได้มีเตะนะ มึงเลย
เอาละดึงรถ เจเจฮัน
เจฮัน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 
เออไป
เจฮัน
เออ
ย่างเข้าไปก่อน
เออลงไปแบบนี้
ลงไปก็คือย่างเข้าไปฮันเออ
เออได้การเอาของง่ายอยู่ฮันละ กองเอาไหมเด้ ว่าแล้ว
ดูลง
อันนั้นน่ะมันมานป่านั่น
เหม็นคัก
โหได้เปล่าล่ะ
ก็เห็นนะมันตับตีนี่แหละ
ตึกตึกละ หนะไฟแล้วพู
ฮะ
โยมมันเลือกยันซื้อปีอยู่ ยันทำปี
ที่แตะ
อยู่ได้กินแล้วปลาขี้ตุ่ม ตึกสัก
พี่งมมาแล้วนะแม่ เห็นท้องอ้าไม้อยู่นี่นั่น
ปลาขาวคือเก้าตามสเต็ป หาวหาวถือแล้วนะ
อยู่คือชีวิตถืออยู่
เห็นปลาคอบ่ หานะปลาขาวหลีเว้ยซื้อมีถือตะลีก อ๋อปลาคอใหญ่แล้วทางผู้นี้
ลายแค่หัวกะโหลก เขาตาเดียว
พี่เอาพาตาเดียวอยู่พี่ เห็นไหม <laughs> ตาเดียวนั่น โอ้ยปลากระเดือด โอ้ย ตัวน้อย
คือเลขว่าถ้าซื้อนี่
ปลาน้ำโตลูกโตไม่ได้ปลาดุก
อันนี้แก้ก่อนนะครับอันนี้
ปกตินะกูมาลักอันนี้ท้อท้าเฮ้ยแบบพวก3-4 โลแล้วครับ
อันนี้แก้หนาวก่อน ถ้าลงน้ำก็หนาวละ
มีลงเป็น เงี้ย เงี้ยมาเลย
ขึ้นลงโลกแห้งหนาว มันเสียเนี่ยเสีย
อันนี้แม่สอท่อ
เอาบักเสือ
ซุ้มไก่พี่เด้อนี่เอามาตะเลยอีซุ้ม
ลายพีเตอร์บอกไงนะ บักเสือลายลงน้ำแน่ใหญ่
เอาเด้อ มามามาวันนี้
มามาพี่น้อง
โชว์หรือว่าตึกเตะอยู่บ่
แปดแล้วนี่นะ
พอใหญ่มาโชว์ก่อน
ตึกเฮลี่มานป่า ตึกในกรมมานหีตึกเฮลี่มานป่า
ที่ในกลมนะ เออพ่อใหญ่เลยนะเว้ย
นั่นละ
เรียบร้อยสุดยอด
ในการ
ครับผมไว้นะ ยูทูบเบอร์ พ่อบ้าบ้าเผาถ่านแป้นแป้นอยู่ ธุรกิจมืด
<laughs> ธุรกิจมืดเด้
อยู่เนาะบาดนี้
สีดำก็ครับนี่แล้ว ลงไปลงไปทางนี้รอบ
ชอบมันน้อย
ไม้ดำมันกระตูไม้200ไม่ได้กระสอบนั่น
โอ้ยเจอสักงมนะ
หาซื้อทางอื่นมาหายบ้านเฮาวะชอบ200นี่ หายชอบ150มาหายที่200
เอาบักเริ่มอะไรบ่
ตอนละบ่ตอนละบ่
ต่อไหมต่อไหมเฮ้ย ต่อไหม ยื้อไว้ยื้อไว้เลย โอ้นี่นี่ แม่นเขาอยู่ตัวนี้น้อยนี่กะ
ปลาหาวปลาหาว เป็กแล้วเป็กเป็กค่าน้ำ
พากเลยครับพากไปเลย
ยาเดือนแล้วนี่
พากไปพากไปเลย เงี้ย เงี้ยตัวนี้มาหนับขาว งานพอเลย
มีมันเก่งได้เลย ความยี่ขี้ตม
วานวานวาน
พอป่ะ ได้ป่ะ ตัวน้อย เสียง
ตัวน้อยแห่งเจ๊กแลนไว้นะเขาเนี่ยมัน
กินเหี่ยว วัดวัดนี่เลย
ครับเดี๋ยวคลิปนี้ ก็ปิดคลิปเท่านี้ครับเดี๋ยวคอยติดตาม คลิปหน้าจัดเมนูแซ่บๆตอนเย็นครับผมสวัสดีครับ